สวัสดีครับ วิถีชาวนา ยุคใหม่จะพามาดู บ่อเลี้ยงปลา นะครับ ที่ถ่ายไปเมื่อคลิปก่อนนั่น อันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ใส่น้ำบาดาลใส่น้ำลงไปแล้วครับ มาดูโครงสร้างของ บ่อเลี้ยงปลาที่เราดูตั้งแต่แรกยัง ตอนยังไม่เสร็จ อันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว แกบอกว่าเป็น แหล่งที่สองของเมืองไทย ที่ออกแบบการเลี้ยงปลามาอย่างนี้ ได้ประมาณ ห้องละสองหมื่นตัว นะครับ สอบถามแล้ว เขาเป็นชาวอังกฤษครับ มาได้เมียคนไทย แล้วก็มา ทำฟาร์ม เลี้ยงปลานิล <laughs> ปลานิล ปลาพระราชทาน จาก ในหลวง รัชกาลที่เก้าที่ญี่ปุ่น เขาเอามาเผยแพร่มาช่วยเหลือ คนไทยนะครับ นี่นะครับ ดูครับสภาพ จะทำกรงขังเอาไว้ แล้วก็ อนุบาลปลาแล้วก็เลี้ยงปลา ข้ามไปได้หรือเปล่าเนาะ กลัวตกจัง อ่ะไม่ไปดีกว่า <laughs> กลัวตก ไปทางนู้น ได้ประมาณข้างละ สองหมื่นตัว ใครได้แบบสนใจแบบก็มาสอบถามได้นะครับ อยู่ทาง อำเภอบ้านกรวด อยู่ข้าง ทางระหว่าง โคกกระชายกับสถานี ตำรวจ ภูธรอำเภอบ้านกรวดครับนี่ขึ้นไปเลย นี่ครับ ตอนนี้ใช้น้ำบาดาลนะครับ เจาะ ประมาณสองหมื่นนะครับ จากช่าง นี่ครับ เวียนหน้าไหม นี่ครับ นี่ใหญ่โตมาก ใหญ่โตมากครับ นี่ครับ ด้านละสองหมื่นห้าสองหมื่นห้า เลี้ยงปลาคิดว่าคุ้มอยู่ แต่ว่าตอนลงทุนเนี่ยมันเยอะ <laughs> อ่ะคลิปนี้ ฝากกด ไลค์ กดติดตามกระดิ่ง แสดงความคิดเห็นมาได้นะครับ ขอหนึ่งกำลังใจนะครับจาก ช่อง วิถีชาวนายุคใหม่ คลิปนี้ สวัสดีครับ